ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกับวันหยุดมื้อนี้แม่มาลอนกำลังสิพาพี่พาน้องไปยามแม่ใหญ่ค่ะเพิ่นมาแต่เมืองไทยเนาะบ่แม่นแม่ใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องเป็นแม่ใหญ่ที่นับถือกันเพิ่นอยู่หม่องใดแก่ไหนนั่นก็ตามไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ของฝากค่ะพี่น้อง ได้ข้าวสารได้น้ำปลา ข้าวสารกะทิน้ำปลาค่ะพี่น้องกับขนมปังค่ะไปฝากเพิ่น เต็ม บี เอ็ม เลยค่ะพี่น้อง ไปลูกไป
แม่ใหญ่ที่แม่มาลอนกำลังเดินทางไปหานี่เพิ่นก็
หิมะเบิดละเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งแต่มื้อนั้นตกแล้วก็ละลายเบิดละค่ะพี่น้องบ่มีแล้วค่ะ
พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะพี่น้อง ที่แม่มาลอนอยู่ก็อยู่บ่ไกลกันปานใดค่ะ ขี่จักรยานไปประมาณ ห้านาทีค่ะ
พาน้องมาลอนไปนำค่ะแม่ใหญ่ เพิ่นอยากเห็น ยายนั่นเพิ่นเคยซอยแม่มาลอนค่ะตั้งแต่สมัย แม่มาลอนเลิกกันกับแฟนใหม่ๆยายเพิ่นมาเบิ่งน้องมาลอนให้ตั้งแต่น้องมาลอนยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ เพิ่นมาก็มายามเพิ่นค่ะเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปทำความรู้จักกันกับเพิ่นนำ แม่มาลอนก็สิ อยากอ่าพาพี่พาน้องคุยกับแม่ใหญ่เบิ่งเนาะเพิ่นมาแต่ทางใดอยู่จังใดเป็นหยังคือได้มาพี่เนาะค่ะเนาะ หม่องจอดจักรยานค่ะพี่น้อง ยายสวัสดีจ้า
ใคร มาลอนเหรอ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูกค่ะ
Ja, auch da.
เออ
ยายกอดอีกทีนึง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
Was machst, machst du denn?
จ้า อืม
โอ้ยตายละ
Und Mama
เอาตังค์กัน
มีอะไรให้กินด้วยเนี่ยไม่มีอะไรให้กินเลย
นาย
gekauft oder von der
นี่ราคาพี่น้อง
ไม่มีอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องไว้กัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นก่อนวางไว้นู่นไปเอาไอ้มือถือวางไว้ตรงนู้น
เอาอย่างอีก
ว่าเดี๋ยวแกมา
Gina, du machst Gesicht zu.
เดี๋ยว เนี่ย
Alles gut.
นี่
Nee, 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 das geht schneller, wie du denkst.
<laughs> Ich hab Maske an.
นี่ โคน่าละ
Alles gut.
Ja,
เอาเอาอังโคน่ะอีเอาอัง
พี่น้องแม่มาลั่นต้องใส่ Maske เด้อต้องต้องใส่นี่ไว้เพราะว่าแม่ใหญ่เราเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยล่ะ
ใครก็อังทั้งนั้นแหละ
เราเฒ่าแล้วบ่อยากให้เราเป็นอีหยังนำเนาะนี่แม่ใหญ่พูดเด้บางแม่ใหญ่ข่อยมันธรรมดา
เออ นี่ไง
<laughs> ใส่สมาร์ทโฟนมันเด้
เออ
อะไรได้อะไรมาฝากนี่
สวัสดี
Guck mal, was ich habe für dich, Opa.
เม
Frische Brot von Bäcker. Ja?
โอ้ยแบบ
<laughs> Noch eine kleine Tüte für Kaffee.
ให้ ซื้อมาทำไม
Ich habe nicht,
brauchst du doch nicht.
ich hab nicht viel mitgenommen, weil ich weiß nicht, ob du isst.
แม่จะต้องให้มาใส่บาตร
Ja?
Ja, die anderen isst das Brot auch.
<laughs> Ja, Brot ist gut, komm, mach nichts.
โอ้
Ich habe
ย ไม่
einfach.
Ich mach, ich mach,
ต้องไปซื้อมา
ich mach da hier ein Stück.
ซื้อ ให้มา
Ich tue Brot einfrieren.
แกเอ้ย
Ja, ich ganz fließt, du kannst noch essen, bevor du einfrieren. Dann ist nicht mehr, dann schmeckt besser, okay?
Ja.
แต่ขนมปังมาฝากพ่อใหญ่น้ำค่ะพี่น้อง้
โอ
อ่า
ย
ครับ
เขาอยากใครอ่ะ
Das bei mir danke.
ก็คุยกับกล้องไง
เหรอเออ
เออเนี่ยไม่ไงแล้วว่าเนี่ยหูพี่น้อง
เออ ก็เออเหลือเกินจริง
เบิ่งได้นี่ พี่น้องขาไม่ไงนี่อายุสิเก้าสิบแล้วได้ค่ะนี่ ไปมาเยอรมันนี่ป่านไป ไปให้ไปหน้าไปเอาเองมาเองขึ้น
ๆไปคนเดียวด้วย
คุณ
โอ้
โอ้
เออ
ยายเป็นคนจังหวัดอะไรเล่าให้พี่น้องเขาฟังหน่อย
โอ้ยจังหวัดเกิดจังหวัดอ่า มหาชัย
Spielst du auch Fußball?
คนมหาไส้ค่ะพี่น้อง
จ้าแจ็คมหาชัยจีนลูกจีน
Bitte?
โอ้ยายเป็นคนเจกเกาจีนเกาค่ะพี่น้อง
หลานจีน จีนเก่ามหาชัย
อืม
เออ
มหาไส้มันอยู่ใส่ลำไย
มหาชัยมหาชัยก็อยู่ เมือง
จัง
ไปสมุทรสาครสงครามไปทางโน้นไงล่ะ
แล้วทุกวันนี้ยายอยู่ที่ไหน
ก็อยู่เมืองแกลง
อ่าซุมื้อ
อยู่ระยองสวนทุเรียน
คนไม่ไงเรามีสวนทุเรียนได้พี่น้องอยู่ระยองจ้ะ
สวนทุเรียนสวนมังคุด
เออ
เออ
ยายกลับมาได้ กี่วันแล้วนี่
Wann gehst du nach Thailand?
สองสองอาทิตย์เข้าสามอาทิตย์นี่แหละ
เออ ยายมาได้สองสามอาทิตย์แล้วเนาะเออ
มาคนเดียวไปคนเดียวหลายอยู่ละ
Ja, ich war dieses Jahr,
พี่น้องนี่ แล้ว สิอายุเก้าสิบแล้วได้ค่ะนี่แล้ว
aber ich bin schnell
แปดสิบกว่า
ไป แปดสิบกว่านี่แข็งแรงหลังคอมลุกขึ้นเครื่องบินไปเอาเองมาเอาเองได้สบายนะงึดบ่นี่
weggehen, weil keine Flugzeug mehr und nach
อืม
เที่ยวเยอรมันกับเมืองไทยป่านไป
Deutschland. Dieses Jahr war ich da in
ไปเฮ็ดไห้
อืม
Thailand, da hier bei anderen
ดีใจที่ยายกลับมาแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมเบิ่งไล่เสือได้นี่ซิ่งบ่
เฮ้ยทิ้งมานานแล้วเฮ้ย
ยาย
แกอ้วนขึ้นนะ
ไม่เป็นไรช่างมัน
เออ
ความอ้วนความผอมเดี๋ยวมัน
อื
อ้วนได้มันก็ผอมได้ยายไม่ซีเรียสนะ
ม เออใช่แต่ก็ไม่ไม่เสียนี่ก็ไม่อ้วนมาก
เออไม่เป็นไรช่างมัน
ก็ดีอ่ะดีแล้วก็
เอา
ดีหน่อยนึงก็อย่างเงี้ย
ได้อะไรมาฝากยาย
อะไรอ่ะ
ไปเซ็น
เป็นขนมจีน
บัวอันนี้เซ็นก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านอันนี้ที่ยายอยากได้เมื่อกี้หนูแม่ไปซื้อให้เออ้
เป็นก๋วยเตี๋ยว มะพร้าวเหรอโอ ยขอบใจ นี่มันมะพร้าวเมื่อไหร่แล้วนี่ไม่ใช่มะพร้าวขูดนี่หว่า
ยูโรส ก็มะพร้าวชิปนี่ไงยายเอาไปกวนก็ได้มันมันเป็นของสด อยู่
เหรอ
Wohnt der immer noch da?
เออ เขาแค่อบแห้ง
Ja.
โอ
เฉยๆ
้
เอาแช่น้ำมันก็คืน
ก็อยากอุตส่าห์ไปแวะซื้อลูกเอ้ยเนี่ยมะพร้าวทุกกล่องอีก
Bitte?
เออกอง
เฮ้ยมะพร้าวน้ำมันมีก็บอกว่าอืมได้ไปแล้ว
บ่มีหยังมาให้หนูไม่มีอะไรมาให้ยายอันนี้ไว้ให้ยายหนูซื้อมาไว้ตอนช่วงโควิดที่แล้วมันเยอะ
ก็ไม่ต้องอ่ะ อืม
แล้วทีนี้ถ้าไม่กินมันจะเสียจะอะไรไปมีตั้งสองอันสามอันเอาไว้
แกง แกงอะไร
ไม่รู้อะไรอ่ะมีอะไรหนูก็มา
Wasserschaden?
เอ อเนาะ
Wie ist das gekommen?
เออน้ำพริกแกง
แกงขนอกพะแนงยายจะทำใส่กะทิ
เกี๊ยวเขียวหวาน
เออ
แกงกะหรี่เออใช้ได้
เออ ยายเผื่อยายอยากทำกินน้ำปอง
Die war undicht, ne?
แล้วเม็ดน้ำปลาแกก็ไปซื้อมาทำไมลูก
น้ำปลา อยู่บ้านมันเยอะหนูซื้อมาตุนไว้ตอนโควิดครั้งที่แล้วน่ะ
อ๋อ
น้องสาวพาหนูเป็นบ้าพากันซื้อข้าวมาไว้สองสามกระสอบ
เออก็ดีแล้วมัน
ตอนตอนที่เขาล็อก
Ja, hier auch, hier auch.
ดาวน์โควิดปีที่แล้วไง
เออใช่ใช่ นี่มันนี่เริ่มมากอย่างแล้วนะมึงมึงเย
Da ist Und jetzt waren wir oben.
ข้าว เขามาให้ ยายกระสอบหนึ่ง
Ja, ist da wieder nach unten.
ใช่
ผู้เฒ่ามันไปยากมายากค่ะพี่น้องกะ
Oben ist
อืม
เพิ่นไป ยากมายากเพิ่นย่างกะหลังคอมแล้วเพิ่นสิย่างขึ้นไป
besser, ha? Ne? Immer Fahrstuhl, ne?
ไปหมองรถไฟนี่มันก็ไกลเติบค่ะกะแม่มาร่อนมีอยู่บ้านซื้อมาเตรียมไว้ตั้งแต่
Langweilig.
เพิ่นล็อกดาวน์อันช่วงสามสี่เดือนมั้งหั่นนะคะพี่น้อง
Bitte?
บ้านนี้เพิ่นก็ล็อกอีกรอบนึงแต่ว่าคนก็บ่แตกตื่นคือเก่า
แล้วนี่ก็เดิน นี่ก็เดินมาเหรอ
Lust mal.
นิ้วขี่จักรยานมา
อ๋อ ไอ้มาลอนมันก็ขี่รถหน้าไอ้ขี่โอ้รถมัน
เออมันก็เอารถมันมาเออ
ไอ้มาลอนมันโตมันหล่อเนาะ
เออมันโตมัน
หน้าตามันน่าเกลียด
Kenn dich doch noch, wo du so klein
จังเลย
ไม่ไงนี่เพิ่นเคยเลี้ยงมาล่อนให้แม่มาล่อนตอน
warst.
เอาน้อยน้อย
ที่แม่มาล่อนแบบ
Bist du ja groß geworden, mein Gott.
อืมตอนมันได้น้อย ก็เลยหูจักกันกับยายยายมาอยู่เยอรมันกี่ปีแล้ว
Ja.
ทั้งหมดนี่ก็ไม่รู้ มาปีแปดแปดยังนับไปสิ
Schule gut?
แปด แปด
มกรา
Ja, ich keine Schule mehr.
วันที่เก้ามกราแปดแปดถึงเนี่ย
Gehst du gerne in die Schule?
โอ้ยหนูยิ่งฝึกเลขอยู่ไม่ใช่สามสี่
สามสามสิบ ตอนนี้ก็เท่ากับสามสิบสามสามสิบสี่ปี
Ja.
อืม
สามสิบสี่ปี
พูดภาษาเยอรมันได้ไหม
ก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งอ่ะมันไม่ได้ได้ทุกตัวหรอกเพราะไม่ได้เรียนอย่างพวกแก
เออ ไม่ได้เรียน ไม่ไง เพิ่นบ่ได้เรียนเด้อค่ะพี่
Muss ich mir
ไม่ได้เรียนเลย
น้องเพิ่นมาตอนเฒ่า
schwer.
โอ้ยใจเลย
ยายมาอยู่เยอรมันตอนอายุเท่าไหร่
มาห้าสิบสอง
ป๊าด
Ja?
มาทำงานในครัว
เออ
Malst du Bilder?
เป็นกุ๊กทำอาหาร
อืมอืม
อยู่กับผู้ชายสอง คน
Musst du Bilder malen?
อื มอยู่กับผู้ชาย
Nee,
อ่ะ
und, und dann verkaufen.
เอาผู้ชายสองคนนะผู้ชายรุ่นน้อง
เออเป็นกุ๊ก เออเขาเป็นกุ๊ก
มันเป็นกุ๊กใหญ่
Muss mal
เออ
แล้วเราก็เป็น
gucken. Du hast auf dem Flohmarkt verkaufen.
มือกลาง
อืม
สองข้างผู้ชายเราตรงกลาง
อืม
โอ้โห
Machst deinen
มัน
ตั้งแต่ยายมาอยู่เยอรมันนี่ยายทำอยู่กับครัวตลอดใช่
Namen unten drunter,
ไหม
dann machst du einen Großverkauf
ตลอดครัว แล้วก็ทำอยู่กับ ครัวนี่มากับเพื่อน
oder in der Schule.
อืม
อยู่ห้องอาหารมากับเพื่อนแล้วก็ทำโรงงานผ้า
อืม อืม
โรงงานซักผ้าใหญ่โตมโหฬาร
อืมอันนี้ขึ้น
แล้วก็ รับจ้างอ่ะคือทำทุกอย่างอ่ะ
Oh, Nachrichten aus.
ฝาดถูใครจะ จ้างทำอะไรทำหมดเย็บผ้าทำ
Nee, Mannheim.
อืม
ทำผมทำใคร จ้างทำอะไร
Mannheim darfst du nicht mehr abends auf die Straße.
ทำหมด ป้าทำหมดทุกอย่างนะยายทำทุกอย่างนะให้ลุงไม่ไม่ทำอยู่อย่างก็ไปเมืองไทยกลับไปหลานมันถามว่าเออย่า
Corona. Rheinland Ludwigshafen auch.
เออย่าทำอะไรมั่งไปอยู่เมืองนอกย่าทำอะไรเมืองไม่ได้เงินมาทำบ้าน
Ja.
บอกย่าทำทุกอย่าง
Die Türken waren zu viel in Urlaub, sind alle zurückgekommen.
ล้างส้วมทำอะไรทำหมดอ่ะไม่ทำอยู่อย่างเดียว ไม่ทำอยู่สองอย่าง
Die Sklaverei, jetzt ist Corona da.
ขายหอยกับ ล้างหอย
Ganze,
แค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยว
ไม่ทำอยู่สองอย่าง
ganze Land.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องพ่อไงเนี่ยเราหูหนวกเด้ยามเราเบา
ต้องพูดเสียงดัง
ต้องหูหนวกจักสิฟังบ่ใหญ่จักสิฟังแม่ใหญ่เออบัดนี้อัน ยายมาอยู่นี่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารเนาะ
ๆอืมห้องอาหารเลยห้อง
เออ อืม
ห้องอาหารใหญ่โตมาก
เราเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่งค่ะพี่น้อง แล้ว
ทำขนม
หลังจากที่เราเกษียณแล้วนี่เราก็เฮ็ดขนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายค่ะพี่น้อง ยายอยู่เยอรมันเนี่ยชีวิตมันลำบากไหม
อืม ยายว่า ทำงานนะมันมันมันทำยากกระใจแต่เราเคยชินแล้วมันก็สบายนะดีกว่าเมืองไทยถ้าไม่ได้ไปอยู่เยอรมันไม่มีวันเนี้ย
อืม
เยอรมันเขามีบุญคุณกับเรานะ
อืม
อ้าวหรือแกช่วยไหม
อืม อืม ถูก
ใช่ไหม
ยายพูดถูกอืม
ใช่ไหม อย่างน้อยคนเราต้องรู้จักบุญคุณคน
บุญคุณใช่
ต้องรู้จักคุณค่าของความจริง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ได้เขาประเทศเขา ทุกวันนี้ เราอยู่เมืองไทยน่ะเราจะเป็นยังไง
อืม
ทุกคนในเมืองไทยเวลานี้เป็นยังไง
ทำไมยายต้องมาอยู่เยอรมัน ทำไมทำไมยายได้มาอยู่เยอรมัน
Eher los, ne?
ชีวิตตอนนั้น
มันชีวิตเหรอมันพูดเจ็บ
ลำบาก
มันมันมันโดนเขาโกงด้วยแล้วทั้งน้องก็โกงถ้าไม่มาเยอรมันน่ากลัวยายติดคุกว่ะ
เออ
คิดฆ่าคนนะ
อืมอืมมันลำบากค่ะพี่น้อง มัน
มันมันยากใจ
ตกช่วง อืมลำบากอกลำบากใจ
โดนเขาโกงทุกอย่าง เหยียบย่ำ
บอกโอป่าลดเสียงลงหน่อยลูก ทีวีน่ะ
ชัดเลย
Ja,
เว้นอีกอะ
Opa,
ja.
ich mach kurz Videoclip mit Oma, kannst du ein bisschen?
Was? Ich soll leiser machen? Ja, dann sprecht ihr mal ein bisschen leiser.
Okay, okay, wir machen leise.
เออ
Dann sprecht ihr mal ein bisschen
ประจำเลย
Du bist so nett,
leiser.
กับป้า
danke.
กับยายประจำเลยก็ไอเสียงดังแกหูแกไม่ค่อยดี
Da hier.
เออพ่อใหญ่หูตึงค่ะพี่น้อง
หูแกไม่ค่อยดี
อืม โอ้ยายกับเรากับบุกบัน สู่อีหลีค่ะพี่น้อง
ทำทุก
อืม สู่
ทำทำคืออยู่เมืองไทยอ่ะมัน เราเคยเป็นนายจ้างเนาะ
แมน
แต่เป็นแต่นายจ้างเขา เป็นคุณนายด้วยแล้วก็เป็นนายจ้างด้วย
อืม
แล้วมาอยู่เมืองนอกมันเป็นลูกจ้างแค่คิดเอาเองแล้วกันว่ามัน
อืม
มันลำบากแต่มันไม่ มันช้ำที่ใจ
อืม ยายอยากฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่อง YouTube หนูเนี่ย อยากฝากอะไรเป็นพิเศษสำหรับคนที่อยากมาอยู่เมืองนอก หรือว่าคนที่อยู่นี่ต้องทำตัวอะไรยังไง
เออ เดียวเดียวนะ คนที่อยากมาอยู่เมืองนอกเวลาเนี้ยนะ อย่าคิดนะว่าจะมาขุดทองแล้วอย่าคิดว่าจะมาอยากได้ฝรั่งที่มาช่วยเหลือ
อืม
ระวังเนี่ยกลัวฝรั่งมันจะหลอกเอาเวลานี้เมืองไทยฝรั่งหลอกคนไทยเยอะนะลุงแต่อะไร
อืมแล้วคนที่ได้มาอยู่เมืองนอกแล้วต้องทำตัวยังไงเพื่อจะให้มีชีวิตรอดและไม่ลำบากตอนแก่
เอาก็ทำตัวรู้จักตัวเอง
อืม
ไม่ลืมรอยเท้า
อืม
นี่แหละเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ใช่ไหม
เรื่องใหญ่คือไม่ลืมไม่ลืมว่า เราเป็นใคร
Kaufen,
อืม
รู้จักรักษาตัวแบบไหน
Flohmarkt.
ไม่งมงายกับสิ่งที่ไร้สาระก็แค่นั้นก็อยู่ได้รอด
Weißt noch,
อืม
อยู่ได้รอดดีกว่า
früher haben wir gespielt da.
อยู่เมืองไทยพูดตรงๆเรื่องจริงนะเวลานี้ถ้าแก
อืม
Da,
กลับไปอยู่เมืองไทยนะ
ja.
โอ้
Ja, habe ich weggemacht, das war nichts
ยมึนเลยมืด เลย
ลำบากอืม
mehr.
ลำบาก
Ich habe nur noch die Frau.
แต่ว่าคนมีบ้านมีที่ก็ยังพออยู่พอเก็บผักเก็บหญ้าได้แต่ถ้าคน
อืม
ไม่มีอะไรเลย
Ich habe vergessen, da von
แย่มากฆ่าตัวตาย
อืม
Thailand an.
วันเท่าไหร่
อืม
เมืองไทยเวลาเนี้ยฆ่าตัวตาย
<coughs> ตอนที่ยายมานี่เครื่องบินเต็มไหม
มาวันมาเที่ยวเนี้ยเหรอ
เออเออ
โอ้โหสามสิบกว่าคน
โอ้จริงอ่ะ
เออ
เครื่องบินลำใหญ่ลำเล็กเนี่ย
ลำใหญ่มากแชมโบ้ใหญ่แต่เขาบรรทุกของมาส่งอะ
อ่าผู้โดยสารน้อย
เครื่องไงเครื่องก็ไม่อะเขาไม่รับผู้โดยสารเขารับแต่คนที่ตก
Kalt Kalt?
ตก
ตกเก็บที่มีที่มีวีซ่ามีอะไรใหม่ไม่เอาเอาแต่คนเก่า
ตกเก็บ มีว่ามาใช่ เอาแต่คนที่ว่าค้างตั๋ว
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ตั๋วค้างปีมา เออคนใหม่จะจองมาก็ต้องจองนานแล้วก็ต้อง
Heizung, genau.
ลำบาก
Auch altes Haus,
ยายนี่เราเก่งอีหลีเด้อค่ะพี่น้องไ ม่ไงเบิ่งที่ละมือแล้วนี่เบิดล่ะ
genauso wie bei euch da. Da musste
โอ้โห
เออแล้วขยัน
immer alle
ไม่มีไม่มีแล้วเนื้อมีแต่หนังกับกระดูก
ไม่ไงนี่เป็น เป็น ยายที่แม่มาล่อนนับถือค่ะพี่น้องเป็นยายผู้เดียวที่เป็นผู้หญิงที่ถือว่าแก่ที่สุดเท่าที่ข่อยเคยเห็นมาที่มาอยู่
Wie viele seid ihr in der Klasse?
เมืองเลาะๆที่แม่มาล่อนอยู่เนาะ นับถือหยังเพิ่นติค่ะพี่น้อง นับถือความ ขยัน
Junge und Mädels.
ความอดทนของเพิ่น
Bitte?
ความจริงใจด้วย
อืมความจริงใจของเรานี่ล่ะเออ
ปากกระใจตรงกันเป็น
Hier
คำ
immer so
<laughs>
ไหนคำนั้น
Kraft, Action,
แต่สมัยตะกี้แต่เพิ่นยังหนุ่มยังแน่นน่ะเพิ่นเป็นคุณนายเก่ามาก่อนเด้ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
อยู่เมืองไทยน่ะมาอยู่พี่ก็บ่ได้สำบายค่ะพี่น้องดิ้นรนขวนขวายจนลืมตาอ้าปากได้ซุมื้อคือเก่าลูกเต้าเพิ่นอยู่ทางเมืองแกงทางระยองเพิ่นก็
Bitte?
ลูกเต่าอะมี
มีสวน อืม
มียศนะผัวเก่าก็นายร้อยนะ
อืม อืม
ลูกชายก็นายร้อยนะ
อืม
Ja.
ตำรวจลูกก็เป็นตำรวจสามคน
คุณ
จะบอก
แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ไม่ไงเราเป็นคนที่แบบว่าบ่อยากให้ลูกหลานลำบากค่ะพี่น้อง
ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
บ่อยากอืมอืมเราสู่ชีวิตของเราลูกเต้ากับพ่อเลี้ยงเราได้อยู่แต่ว่า เราบ่อยากให้ลูกอืมบ่อยากให้ลูก
โอ้ยเขาเลี้ยงได้อยู่แล้ว
Damals, letzte Mal,
เต้าลำบาก เราก็สู้จนสู้จนซุมื้อแล้วยังมาอยู่นี่แล้วสิเก้าสิบแม่นข่อยบ่มาอีกเด้
bitte?
<laughs> เมื่อแล้วบ่กลับ แล้ว
Ja, ich weiß, weiß du nicht, aber ich
เฮ้ยไม่มาก็ ไม่ได้เงิน ดิ
<laughs> ยังงกอยู่เด้
hab das nicht mehr.
เฒ่าแล้วยังงกอยู่
เอา ถ้าเรายังกินได้
Ich war schon so alt oder was,
ทำบุญน่ะ ต้อง
<laughs>
da
ทำบุญต้องอยากได้อ่ะ
immer
เออ
แล้วเราจะไปเบียดเบียนลูกเขามันก็ไม่ถูกนะ
gespielt da hier mit äh,
<laughs> เบิ่ง
ใช่ไหม
dem
เรามีสิทธิ์จะ
แม่น
anderen Junge, der immer gekommen ist und
ได้เรามีสิทธิ์จะเอา อ่ะ
โดนโดนมาเห็นยายเทื่อนึงโดนโดนได้มาหาเพราะว่าแม่มาร่อนก็เฮ็ดงานค่ำมืดปืดตาก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เฮ็ด
da und bitte?
อืม
หันเฮ็ดนี่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องก็ได้โอกาสดีแต่แม่ใหญ่เพิ่นอยาก ได้
Nur mit mir,
การ์ดโทรศัพท์แม่มาร่อนก็ไปหามา
mit dem anderen
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ให้
Bruder, äh,
เนี่ยใส่อะ
เออเพิ่น
nee, deine Schwester hat
ชาร์จแบตไว้ยังนี่
มันไม่มีฟรีซิม
auch nicht mitgespielt. Nur du.
มีชาร์จแบตไว้ยังถ้าไม่ชาร์จแบตไว้หนูจะเปิดเครื่องได้ยังไง
Du und ich da, ne?
อ๋อ ไม่ได้ชาร์จเลย
Ich weiß nicht,
เอา
ก็มันไม่มีซิมก็นึกว่าไม่มีซิมแล้วจะชาร์จแบตได้เหรอ
oder?
ผู้เฒ่าใช้ไอโฟน
เออไม่รู้เรื่องเลย
Deine Schwester geht noch in die Schule noch.
โง่สุด
โอ้ยตายแล้วหนูต้องถือไปด้วยนะยายเพราะมันต้องมี
ๆเออเอาไปเลยเอาไปเลย
มันต้องมีที่แกะตูดมันนะเนี่ยยายมี
Neunte?
เออ
กล่องมันมาด้วยไหม
Wie alt ist
กล่องโทร
ไม่มีอ่ะกล่องมันไม่ได้เอามา
โอ้ย
fünfzehn.
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูก่อนเฮ็ดจังไดเนาะพี่
Also,
น้องนี่
da ist sie ja
เอ
ข่อยก็แห้งปึกอยู่
bald fertig, ne?
อ ก็บอกว่า
Schule.
หนู
Ah, die geht hier in die Schule, ne?
โอ้ยเดี๋ยวหนูต้องถือไป ด้วยให้
Die geht
เออเอาไปเถอะ
ให้น้องสาวมันดูให้เอาที่ชาร์จแบตมาให้หนูด้วย
เออเอาไปเถอะ เออ
In eine andere Schule geht.
อืม
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปจ้ะ
Die Schwester Volksschule.
ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องกระวนกระวาย
ทำได้แล้วจะเอามาคืน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่เอานี่มีนะใช่ไหมดูดิ
เออ เออ
ใช่ไหม
ผู้เฒ่าเพิ่นเสียไว้ย่ำโทเมื่อบานแมงสินะคะพี่น้อง เพิ่นมีไล่มีหยังอยู่ เออ
ก็ลูกเขาบอกให้เอามา
เออ เออ
เขาให้เอามาใส่
Hast du auch Handy?
เออ เออ
เขาบอก
บัวไม่ ไง
Ich habe eins gehabt, habe ich genommen.
ลูกหลานมาหาบ่มีหยังให้เลย
Ich brauche
อะไรอีกล่ะให้อะไรอีกแล้วไม่ต้องเลยนะ
เออ อันนี้อันนี้หนูหนูจะถือกลับไปด้วยเดี๋ยวหนูจะไปทำมาให้
kein
เออใช่ใช่
นะโอ
Nur ein
เอาใส่กระเป๋าใช่เอา
เค เออ
Smartphone, ne?
ไปเลย
ตังค์นี่ยายก็ไม่ต้องให้หนู
Geht?
เอาทำไมล่ะต้องให้สิ
ก็เก็บไว้ซื้อกับข้าว อันนี้ลูกหลานนะ
นี่นี่ไม่ต้องให้อีก
อันนี้ไว้นะเธอเอาไว้ซื้อกับข้าว
ไม่ต้องให้อีกแก
Auch
ต่อ
ต้องเลี้ยงลูก
ต่อไม่
Internet, alles?
ไอ้รัก
เป็นไร ยายเอาไว้
Ja.
แกต้องเลี้ยงลูก
ของขวัญ
ขอให้แกเจริญเจริญแกก็มีน้ำใจกับตาตลอดไม่กันน้ำใจกับยายมาแกนะจริงๆไงล่ะ มันเหมือนกับว่ากรรมเก่าบุญเก่ากันเนาะ มันมันมันคิดถึงตลอดแกแกแกอย่าทำให้ยายคิดมาก
ไหนไม่คิดมาก
แกเลี้ยงลูกก็แกมีเงินเดือนยายรู้แต่ลูกแกต้องกินนะ
ยายตอนนี้นะอันนี้มันไม่เยอะหรอกก็เก็บไว้เผื่อยายจะไป
ใช่
ซื้อกับข้าวกับปลาจะ
Ach, da von den Linken.
โอ้ย
ไม่ต้องไป ยุ่งกับตาแก๊สเขาไง
Ja, haben sie gesagt, aber
เขา เขาไม่
das sind Gauner, die bezahlen nicht viel.
ไม่มากล้า นั่นนี่กับยายหรอกเดี๋ยวนี้เขาเขากลัว
Jetzt guck mal,
ไม่ม
ยายทิ้งีเขา
ถ้ามันไม่พอไม่มีอะไรก็โทรบอกหนู
wie viel er kriegt.
อืมไม่แค่นี้โอ้โห
เออ เดี๋ยวหนูจะไปถ้ามีจะได้ซื้อมาให้
รักเอ้ย
Äh, Glück.
ขอให้แกเจริญนะลูกนะขอให้แกไปข้างหน้าลุ่งลุ่งลุ่งโลดตลอดฝั่งไปจนถึงป้ายเออถึงไหนไหนนะลูกนะใครเห็นก็มีเมตตากับแกนะคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าคุ้มครองแก ยายยายทำบุญทำอะไรขอให้เผื่อแกด้วยยกให้แกเยอะๆนี่แหละคิดถึงน้ำใจแกอยู่นะ
Ich verstehe Meine Tochter
อะไรก็คิดถึงแก
muss ein Hörgerät holen.
เนาะ อันไหนที่เรา
Jetzt bin ich alt.
พึ่งพาอาศัยกันได้ จากใจนะ
Bin auch schon achtzig.
ไม่ใช่ว่ามีแต่แกนะคนอื่นก็มีมาเยอะแต่ไม่มีใครเท่าแก
Nur Alter
น้อยคน
ทำไมยายต้องกลับมาเยอรมันอีก
เอ้า ก็ผัวยังไม่ตาย
แล้ววีซ่าทำไม มันไม่ได้วีซ่าถาวรก็ต้องกลับมากลับไปเนี่ย
เปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวหรอกไอ้วีซ่าเราขาดแล้วก็ต่อได้
เออ
เพราะว่า ยายมีสิทธิถ้ายายอยู่นี่เขาก็เลี้ยงนะ
อืม
มีบ้านได้อยู่ถ้าไม่ได้อยู่กับผัว
อืม
แต่นั้นเราจะมาอยู่ทำไมอะเนาะเดี๋ยวตายไม่มีพระสวด
อืมอืม
เรื่องเรื่องกลัวไม่มีพระสวด
แต่ยายมีมีวีซ่าถาวรเนาะ
นี่เขาอยู่ได้ตลอด
อืม
ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่ามัน ทั้งหมดมันสามสิบกว่าปีแล้วอะแล้ว
อืม
ไม่เคยมีปัญหากับเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับ
อืม
ไอ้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 กฎหมายอะไรไม่เคยผิดความสามารถอะไร
อืม
ไม่เคยผิด ผิดกฎหมายไม่เคยมีอะไร มันก็แม่ละแม่ละเห็นแม่
เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้มายามแม่ใหญ่ก็ได้เว้าได้คุยกันนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้พ้อกันโดน อืมก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้มาพ้อแม่ใหญ่อืม ดีใจค่ะ
ดีใจ หลาย
อืมดีใจหลายๆพูดอีสานได้ไหม
ๆได้พูดได้ เออฟังรู้หมดอะ
พูดสิ
ฮะ ว่าไงกินเข่า
กินข้าว โอ้ยเอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มาล่อนกับแม่ใหญ่ก็ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่เด้อค่ะ เด้อสำบายดีเด้อทุกคนค่ะ
สาธุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ